โอเคก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการบทซ่า Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว รีวิว map ที่ชื่อว่า Holiday Game นะครับผมจะ เล่น map นี้กันนะถามว่าทำไม map Holiday Game ทำไมผมมาอยู่ข้างนอกได้ครับ นี่นี่ทำไมผมมาอยู่ข้างนอกได้ ซึ่งก็ผมออกมาจากทางโน้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันเลย นะครับผมว่าข้างในมันจะ มีอะไรสวยๆนะครับผม ตอนนี้นะผมเล่นใน เล่นในแมป Holiday Game นะครับเดี๋ยวผมจะ เอ่ออะไรดีอะ อุ้ย เสียงแบบนี้นะครับน่ารำคาญที่สุดเลย ถ้ามาทางนี้ปุ๊บเสียงก็น่าจะรำคาญนะครับ ซึ่งผมจะ ลดเสียงหน่อยครับ เพื่อเป็นการจะได้ไม่ดังนะครับผม ก็เวลาที่ เดี๋ยวเราเฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะ จะขึ้นไปได้ไงมันมีแต่สวิตช์ อุปกรณ์อะไรเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเราต้องหาทางขึ้นไปเออ อ่า ขึ้นไปไม่ได้ดิ เอาทำไมขึ้นไปไม่ได้ แล้วทำไมไม้ตรงนี้มันแยกออก เอ้ยเราจะเข้าไปยังไงอะ เดี๋ยวผมขอหาวิธีกลับเข้าไปนะครับ ไม่น่าออกมาเลย เชื่อไหมครับว่าตรงนี้อาจจะเป็นไม้คอยดูนะ อ่ะมาเอ้ยไม่ใช่ไม้สิ มันคือกล่องอะไรผมยังไม่รู้เลย ว่าแล้วว่าเสียงอะไร ซอมบี้นี่เอง ผมรู้แล้วว่าจะเข้าทางไหนดี อ่ารู้แล้วรู้แล้ว อืมอุ้ยตาย เข้าผิดทางว่ะ เออ ได้ยา ไอ้รายชื่อใครอะ ไอ ไอเออเออเออ เออ ไอ้แน่ เกะกะจริงเลย อือ ตายแล้วงั้นเราก็เข้าไปทางนี้กัน ว่าทางนี้จะมีอะไร ว่าจะ เออเออปาดปาด ตายเรียบร้อย นี่ครับ จุดตรงที่เรา วิธีที่เราจะไปสู้นะผมใน ในชุดเกราะ ชุดเกราะจะเป็นอย่างนี้นะผม แล้วก็อาหารมาด้วย ที่จริงมันเป็นชุดโซ่นะ เดี๋ยวเราไปลุยกันแล้วนี่ เรามีโอกาสที่ดีแล้วอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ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 โยโยโยโอ้โหเกิดเยอะเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ยนะ แค่นี้เอง ปุ๊บ ด่านต่อไปครับ อ้าว อ้าว บนหัวสวิตช์ไม่มี เอา คือไม่มีสวิตช์แล้วเราจะเข้ายังไง ไม่ฟังงงไว้มีสวิตช์ นั่นคือ ยังไง ก็จะเขียนว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปด่านต่อไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว To be this lift you have to pass left back bucker in rubber hopper and then press button เอ่อเขาบอกว่า ให้เรา อะไรปะ มีประตูนี้ใช่ไหมมันมีลาวา ซึ่งเดี๋ยวเราจะ หา เขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าเกิดผมไม่มีปุ่มนะครับผม ก็แค่สร้างนี่เข้าไปอย่างนี้ นี่ วิธีกันตีนะครับ แล้วก็วาง อ่ะ แล้วเราก็ขึ้นไปครับ แล้วก็จะมีกล่อง แล้วก็เปิดกล่องมี redstone แล้วก็ redstone นี้มาวาง ไม่ใช่เลย นี่ก็ได้ประมาณนี้ ก็ในเมื่อมันเป็นหินนะ ถ้ามันเป็นหินเราก็ต้องใช้ ขุดเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอปุ่มนะจ้า นี่ไง ไปต่อกัน โอ้ โอ้ ช่างมันเถอะแบบนี้ค่อยไปเล่นกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเล่นกันคนเดียวไปก่อน รู้สึกว่ามันให้เตรียมดาบมาด้วย รู้สึกว่ามันต้องมีเหตุด่วนเหตุร้ายแน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปกล่อง โอ้ เยี่ยมมีอาหารด้วย ทางตันนี่หว่า เอ้ย ที่เราลงมามันชั้นล่าง ที่เราลงมามันชั้นล่างใช่ไหมครับผม ก็อ่ะแค่นี้มั้ง อ่า ไม่มีอะไรมาก อืมอืม แล้วก็ลงไปข้างล่างสิ รออะไร อืม Why ให้ไป ดี เอ็น โอ้โห คิดว่าจะไป ดี เอ็น ได้เลย โอ้โห ของไม่ได้ครบ แอปเปิลทองมาด้วย ไม่มีธนูแล้ว จะไปฆ่าแบบไหนวะไปบอกว่า Don't work the end leader Dragon is killer now go and find Dragon egg อ๋อ Do not seize spawn in อะไรอะ in in a again ใช่ป่าวะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่ให้กูมา The End โดยยังไม่ตั้งหลักตั้งตัวอะไรเลย บล็อกก็ยังไม่มี ธนูก็ยังไม่มี แล้วเสร็จให้กูมา The End คราวนี้จะกลับยังไง โอ้ยไอ้ผู้สร้างนี้มึงก็ไม่เตรียมของให้กู อืมกูจะฆ่า Ender Dragon ได้ไง นอกจากมันจะมาข้างล่างแล้วให้กูตี โอ้ย ตาย อะไรของเซิร์ฟนี้วะเนี่ย โอ้ย ตาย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 แล้ว ก็แค่นี้แหละครับ ก็ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ มาแค่นี้แหละครับ ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ เดี๋ยวกด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ก่อนจะจากลาน่ะ เราต้องเตรียมพร้อม เตรียมอะไรไปด้วยกันก่อนนะครับ มี มีทางขึ้นไหมมีทางขึ้นไหมนี่ไง ไปกัน อย่ามองหน้า Ender นะครับ มองหน้านี้ เป็นเรื่อง เอ้ยเอ้ย อะไรอะไรอะเอ้า โอ้มีอันกลับ The End ด้วย อืมปึ๊บ จบ Minecraft Pocket Edition นะครับ ก็แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบ เอ้ย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็มันจะเขียนบอกว่า I see the player you mean วันทอน Gamer ที วี Yes take car it as later I have กลับโลกดีกว่า มา กลับโลกมาแล้ว โอ้ย เหนื่อยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในช่องโบซาซ่าด้วยนะครับ และคลิปย้อนหลังก็ดูได้ เอ้ย คอมเมนต์นะ อยาก ก็ถามว่า skin skin พี่คนนี้บางคนก็อยากได้นะครับ แต่ผมอ่ะ ก็อยากได้อยู่นะ เท่นะ skin อันเนี้ยเท่ เออ ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามในช่องของน้องสาวฝ้ายซาซาด้วยนะครับ เนี่ย บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปบุก Nether ใน part หน้า ฮู้ฮู้ Merry Christmas Holiday Gamer ขอให้สนุกกับวันปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง และมีโชคดีตลอดไป ขอให้อายุรุ่งเรือง ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย